เดี๋ยวพามาดูหลักการทำงานเครื่องบิน4 channel ลำนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ว่าคำว่าเครื่องบิน4 channel หรือเครื่องบิน4ช่องคืออะไรนะครับ หลักการก็คือช่องที่1นะครับผมก็คือเป็น เครื่องยนต์คือมอเตอร์นะครับผม ช่องที่2ก็จะเป็น aileron ซ้ายขวานะครับ ช่องที่3ก็จะเป็น rudder ครับผมตัวนี้ rudder เลี้ยวซ้ายขวา ช่องที่4ก็จะเป็น elevator นี่นะครับ elevator เป็นแนวระดับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน อันนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายขวานะครับผม มี servo 2ตัว ส่วนดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวนี้เป็น servo บังคับ rudder นะครับผม rudder ซ้ายขวากับล้อนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เป็น servo ของ elevator ควบคุมครับจะใช้ servo 4ตัวนะครับผมในการควบคุมเครื่องบิน4 channel ส่วนตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับต่อไฟจาก speed เรามาดูข้างใน speed นี่นะครับ speed การทำงานก็ประมาณนี้ ส่วน การเลี้ยวชุดล้อนะครับผมจะแยกอิสระนะครับ ชุดล้อตัวนี้ก็จะเป็น ปกติเขาจะเชื่อมกับตัว rudder นี่นะครับผม แต่ผมแยกอิสระนะครับ ก็คือ rudder เลี้ยวเฉพาะ rudder ชุดล้อเลี้ยวเฉพาะชุดล้อ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการ service นะครับผม ครับ นี่คือเป็นหลักการทำงานของเครื่องบิน4 channel นะครับผม โอเค